แค่คิดก็ได้กินแล้วมันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ตั้งกระทะใส่น้ำมัน ลงไข่ขาวไปก่อน เย่เย่สักนิดนะ แล้วใส่มาไม่เอาไข่แดงรวมกันทีเดียวเลย
ก็มะทำเพื่อให้น้องทามนี่แหละมะก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน มะไปแลคลิปนึงเขาทำข้าวผัดแล้วก็แยกไข่ข้าวไข่แดงมะก็อยากลองทำตามบ้าง เจียวกระเทียมให้หอม เอาข้าวเย็นลงไปเลยจ้ะแล้วทำการยียีเนียนเนียนนั้น จากนั้นก็ตามกับผงข้าวผัดกัมปงอาดาบีเทไปหมดห่อเลยนะคะ อย่าได้ยั้งใครที่ทำกับข้าวไม่เป็นนี่จะไม่มีข้ออ้างเลยนะคะไส้เท้านี้ไม่ต้องปรุงอะไรค่ะไส้ผักตามกับไข่ซองซี่ลงไปเลย หรือใครจะปรุงน้ำตาลเพิ่มก็ได้นะคะ แต่ส่วนมาโอเคแล้วจ้ะ วิธีทำก็ง่ายง่ายไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะผงทำข้าวผัดกัมปง เป็นสินค้าของอาดาบีนำเข้าจากประเทศมาเลเซีย มีฮาลาลสะอาด ตอบโจทย์แม่บ้านยุคใหม่ สามารถซื้อสินค้าได้ที่ร้านค้าทั่วไป หรือในช่องทางออนไลน์ก็ได้นะคะ ให้ทุกเมนูของคุณอร่อยง่าย ๆ ด้วยอาดาบี